มีคำยืนยันจากทางโฆษกสปชนะคะที่บอกว่า สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมไม่มีพายุเข้าไทยนะคะหลังจากที่มีกระแสจากสื่อสังคมออนไลน์มีการส่งต่อข้อมูลกันแต่ยังไงก็ตามมีคำเตือนค่ะที่จะต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักทางภาคใต้ตั้งแต่พรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะโดยตอนนี้หลายจังหวัดได้รับผลกระทบไปแล้วอย่างเช่นเหตุน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเมื่อวานค่ะ
ไม้งั้นเลยนะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเบตงจังหวัดยะลาไปสำรวจความเสียหายนะคะที่บ้านทานมะลิพื้นที่หมู่สี่ตำบลอายเวงอำเภอเบตงจุดนั้นเกิดน้ำป่าไหลหลากเมื่อวานค่ะแล้วทำให้บ้านเรือนประชาชนนับสิบหลังพังเสียหาย
ไม้มาจากไหนอะเนาะ
ทางเข้าหมู่บ้านก็มีร่องรอยดินสไลด์ทับเส้นทางกว่าสิบจุด มีสะพานอีกสองแห่งที่เป็นสะพานรอยต่อระหว่างบ้านทานมะลิตำบลอายเวงและบ้านกระป๋องตำบลแม่หวาดกระแสน้ำพัดพังเสียหายรถผ่านไม่ได้นะคะเจ้าหน้าที่รวมไปถึงชาวบ้านก็พยายามนำไม้มาพาดเป็นสะพานชั่วคราว นายอมรชุมช่วยในอำเภอเบตงบอกว่าเหตุน้ำป่าไหลหลากมีบ้านเรือนประชาชนพังทั้งหลังสองหลังแล้วก็มีหนึ่งหลังจมหายไปกับกระแสน้ำมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะการช่วยเหลือก็คือสั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหายทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือเยียวยาค่ะ
ส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนตำบลพรุเตียวอำเภอเขาพนมตรวจสอบระดับน้ำภายในคลองพรุเตียวพื้นที่หมู่เจ็ดพบปริมาณน้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้นหลังฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมาส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งบางส่วนไหลเข้าท่วมบ้านประชาชนและพื้นที่การเกษตรล่าสุดน้ำไหลมาที่ฝายเก็บน้ำบ้านโคกกลางพื้นที่หมู่ห้าในตำบลพรุเตียวและระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ จุดต่อไปก็จะไหลต่อไปยังตำบลเขาดินแล้วก็ไหลไปที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าฝนไม่ตกลงมาเพิ่มค่ะ สำหรับจังหวัดกระบี่ได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งแปดอำเภอให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันอย่างต่อเนื่อง
นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือว่าสปชนั้นบอกว่าในช่วงนี้มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนนะคะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มได้นะคะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็มีหลายพื้นที่อย่างเช่นที่เวียงสะพระแสงบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอฉวางของจังหวัดนครศรีธรรมราชเบตงทานโตจังหวัดยะลารวมทั้งเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ แต่สำหรับกรณีที่มีสื่อสังคมออนไลน์ไปแชร์ข้อมูลว่าจะมีพายุเข้าประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมตรวจสอบข้อมูลกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วค่ะว่าไม่เป็นความจริงและไม่ได้มาจากแหล่งข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาน่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันค่ะ